สวัสดีครับอยู่ในช่องทิดยุ้ย Channel ครับตอนนี้ก็มาทำการ ตรวจสอบ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำของเราครับก็ตอนนี้ก็ผ่านมาระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ห้าวันถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับเพราะว่า ครั้งก่อน ที่เรามาแปลงโหระพานะครับ เป็นแปลงนี้ ซึ่งเป็นแปลงที่มีเชื้อรานะครับก็ทำให้ใบเหลือง เสร็จแล้วเราก็มาแนะนำชื่อว่าตาเท่านะครับตาเท่าก็ เลยปรับเปลี่ยนวิธีการจากใช้ แบบดั้งเดิมอยู่แล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำของเรานะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมทำการ ใส่ช้างทองคำชนิดชนิดเม็ดไปแล้วแล้วก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำชนิดน้ำปรากฏว่าวันนี้เรามาตรวจสอบอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามันเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นเป็น เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของพืชอย่างชัดเจนเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้ครับ มันไม่ได้เขียวงามอย่างนี้ฮะเป็นแปลงเป็นบิ้งที่ผมใส่เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นบิ้งนี้ฮะ เป็นบิ้งหรือเป็นคลองหรือเป็นร่องนะฮะนะฮะเป็นบริเวณนี้นะฮะ มันเขียวสวยงามมากอย่างอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นตาม ภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะฮะเป็นแปลงนี้ฮะ แปลงนี้เห็นได้ชัดว่าเราผมจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะ ขึ้นภาพให้ดูอยู่ตรงมุมนะฮะว่า ก่อนหน้านี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยผมก็เลยทำการ มาทำการพ่นนะฮะผมจะเอารูปพ่นขึ้นให้ดูตอนที่ผมพ่น เข้าไปนะฮะนะฮะ เชื้อราในโรคคำว่าใบเหลืองตอนนี้ได้หายไปอย่างชัดเจนนะฮะมีแต่ใบ ที่เขียวๆขึ้นมาแล้วก็ใบใหญ่ในการการที่เราสัมผัสจากใบนะฮะ สัมผัสจากใบอ่ะผมจะนะฮะ ใบค่อนข้างจะใบใหญ่นะฮะ ใบใหญ่เวลาเราเราจับเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าใบเนี่ย มันเป็นในเรื่องของ น้ำหนักครับ น้ำหนักรู้สึกว่า หนักขึ้นฮะดูการแตกยอดของเขาก็คือเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเสิร์ฟกล้องแป๊บ เนี่ยฮะ จากการที่เราได้ดูการแตกตัว ของยอดนะฮะว่ายอด แตกอย่างมหาศาลฮะนี่ครับ ยอดเขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็พร้อมดอกอีกนิดหน่อยนะครับให้เป็นแปลงโหระพาช่วงนี้เป็น โหระพา ประมาณถุงหนึ่งห้ากิโลก็อยู่ประมาณราคาอยู่ที่สามร้อยบาทครับนะครับเป็นแปลงที่ผมทำการฉีดพ่นนะ อาจจะมีหญ้าเล็กน้อยครับเพราะว่าแปลงนี้ตาเท่าบอกว่าจะไม่เอาแล้ว นะครับ ผมก็เลยทำการพ่นเลยฮะเห็นได้ชัด นะครับ แล้วทีนี้พอพ่นไปครั้งแรกนะครับก็ บอกว่ามันเขียวขึ้นทันตาเลยตาเท่าก็เลยทำการพ่นไปหมดเลยฮะ สองปิ้งสองบิ้งนี้พ่นตั้งแต่ผมมาพ่นตั้งแต่เอาช้างทองคำชนิดเม็ดแล้วก็ชนิดน้ำมาใส่นะครับ เสร็จแล้วตาเท่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงตาเท่าก็เลยทำการ พ่นที่เหลือครับบริเวณนี้ประมาณสามไร่นะครับ ครับเป็นบิ้งที่สับกับต้นมะขามนะครับมะขามยังเล็กอยู่นะครับ นะฮะ ก็ทำการฉีดพ่นฮะ เรียกว่าเขียวงามตามท้องเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ช่วงนี้ราคากำลัง สวยงามครับ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ช้างทองคำชนิดเม็ดเนี่ยมันจะเป็นเห็นความแตกต่างกอจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ยอดจะอวบขึ้น นะครับ เราจะมาให้ดูของ ของยอดนะฮะ การยอดเนี่ยจะมีความอวบนะครับนะครับ อวบใหญ่ ใบจะหนานะครับนี่ครับ ที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็คือเราใช้ตั้งแต่ตอนแรกเลยทำการใส่เม็ดก็กับพ่นตั้งแต่ตอนแรกๆครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินดู ระหว่างสองร่องนี้นะฮะนะฮะ เราใส่ชนิดเม็ดไปแล้วก็ทำมันก็จะ ละลายหายไปกับ ไปกับน้ำเลยฮะแล้วก็ ไม่มีสารตกค้างอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นะครับ ดูโคนก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราทำการหว่านไปเลยฮะเนี่ย ก็ ประสบความสำเร็จครับ ในเรื่องของการเปิดให้ ผู้ ที่ประกอบอาชีพในเรื่องของเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกแล้วก็ไม้ขนาดใหญ่นะฮะ ใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำของเราครับ ก็ ดีงามครับอือ นี่ครับ ดีงามเลยฮะ นี่คือเป็นแปลงที่เราทำการทดลองครับ ก็เกษตรกรตอนนี้ก็ซื้อไปใช้อย่างมหาศาลเลยฮะเพราะว่าราคากำลังดีไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำ โหระพา ยาผักกาดนะครับผักกาดที่เอาไปดองแล้วก็ เรื่องของกะหล่ำดอกนะครับ อ่าแล้วก็ไม้ยืนต้นนะฮะก็มี ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมะขามนะครับตอนนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องเองครับ ก็ ดีใจกับเกษตรกรครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำของเราแล้ว ประสบความสำเร็จในเรื่องของผลิตผลที่ออกมา นำสู่ท้องตลาดพ่อค้าก็ ยิ้มแป้นเลยนะฮะเพราะว่า ได้ผักที่สวยงามครับ ผู้ประกอบอาชีพเรื่องเกษตรก็ ยิ้มได้ครับเพราะว่าผลผลิตงามครับ นะฮะ ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ พ่อเฒ่าอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างกับการใช้ของเราไปแล้ว คงจะยิ้มนะครับโอเคเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เป็นแท็กที่สามที่ อ่าวันนี้ของเป็นโหระพาของตาเท่าเนาะ นี่คุณแม่กำลัง กำลังแต่งนะครับกำลังแต่ง แม่สวัสดีครับ แม่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ที่ทองมั่น
แม่ทองมั่นเนาะเออ เพิ่นว่าเพิ่นว่าอย่าเว้าผ้าเพิ่นเว้าว่าไทยอันเว้าอันไทยหลายว่าซั่นเพิ่นว่าเราเล่าดีกว่าซั่นนี่
เราเราดีกว่า
มันเก็บกกลิ้นครับพี่น้อง ครับอันนี้คือเป็นโหระพาของตาเท่าเนาะ อันเป็นยังไงครับใส่ช้างทองคำเหรอ
มันก็ดีก็ล่ะ
หนักบ่
หนักดี
เนาะ
ใบหน้าใบ
ใบหนา
ไง
ยอดอวบ
อืม
อืม แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเชื้อราไม่เป็นเลย นะครับแต่ว่าถ้าแต่งก็ยังมีส่วนที่เอาออกอยู่เพราะว่าจะแต่งให้เพื่อความสวยงามครับ ตอนนี้ก็ทำการ ทำการทำการแต่งเป็นเป็นมัดนะฮะอย่างเงี้ยฮะเป็นมัดอย่างเงี้ยอย่างนี้ นะฮะ เนี่ยฮะ มัดหนึ่งฮะกี่โลเนี่ย ถึงโลบ่
ได้อยู่ โลครึ่งนะ
โลครึ่ง
อืมคันเพชรมัดใหญ่จับใหญ่
โอ้โลครึ่ง ก็ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยตีฮะ
ตอนนี้ราคาสองร้อยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็ทำโหระพาทั้งหมดเลยครับเนี่ย เนี่ยฮะ นะฮะแล้วก็ไปส่งที่ตลาด นะฮะเขาเป็นเข่งนี่เลยฮะ นี่ครับแล้วก็จะทำการพรมน้ำหน่อยหนึ่งนะฮะเพื่อให้รักษาความสดนะเพราะจริงๆแล้วช้างทองคำพรมก็ได้เนื่องจากว่ามันเป็นอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ สดขึ้นกว่าเดิม อันนี้ของคุณแม่แม่เพิ่งมาครับมัน มาแต่งแต่งช่อฮะ แม่สวัสดีครับ ไม่ใช่อย่างเนี่ย
ดอกผักเดือกผักมันเนี่ย
อ๋อเป็นแต่งผักนี่ก็ผมบอกผมบอกละลมบ่เป็น
แตงผัก
<laughs> มาแต่งผักฮะก็ใส่ถุงมือในการแต่ง แม่เป็นยังไงวะหนักขึ้นปะ
หนัก
ฮะ
หนักยอดใหญ่ดี อ้วบ
ยอดยอดใหญ่ยอดอวบเนาะ
ยอดใหญ่ยอดอ้วบ
อ่า นี่คนงานประจำประจำสวนใช่ไหมครับ
งานประจำสวน
อ๋อนี่ก็คือเป็นคุณแม่ที่ทำการ ทำการแต่งลินะฮะ คือลิเนี่ยคือเอาโคนให้พอมัดยางได้ฮะมัดหนังยางเพื่อทำเป็นมัดเป็นมัดนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะนี่ครับก็จะตัดมาใส่เข่งไว้ ถ้าว่าเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าตอนนี้ราคาดีฮะเราไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนกันเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของสวนโหระพานะฮะจากหน้ามือเป็นหลังมือฮะตอนนี้โหระพากำลัง มาแรงในช่วงนี้ฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อย สามร้อยนะฮะ นะฮะ คุณพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างเอาช้างทองคำของเราไปใช้
เอาช้างทองคำมาใช้ก็โอ้โห บอกว่าโอ้โหเลย เออ
คำว่าโอ้โหเกิดจากอะไร
เออ
มันเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับ
อันเปลี่ยนแต่ก่อนอะมันจะเหลืองมันจะแดงหมดเลย
แล้วก็เป็นเชื้อราใช่ไหมครับ
แล้วมันจะเป็นเชื้อรามันจะแดงจะเหลืองจะดำหมด
แล้วก็ไม่ไม่มีน้ำหนักไม่อะไรเลยไม่ไม่เหมือนสดไม่น่าทานเนาะว่าง่าย
ไม่มีน้ำหนักเลย
ก็คือพอใช้ช้างทองคำจากชนิดนี่คือชนิดเม็ดนะฮะ
อืมครับ
นี่ห้าสิบกิโลนะครับก็ ใช้แล้วคือตอบผลตอบโจทย์เนาะ
อ่า
กับเกษตรกรนี่ก็เป็นเจ้าของสวน confirm นะครับว่าว่าว่าดีแท้นะฮะว่าดีจริงฮะ
ดีแท้โอเคเลย
จากปากเจ้าของสวนนะฮะตอนนี้บริเวณบ้านนี่บ้านอะไรพ่อพ่อ
บ้านดงทิพย์
บ้านดงทิพย์นะตำบลหล่มสักอำเภอ
ตำบลท่าอีบูนอำเภอ
ท่าอีบูนตำบลท่าอีบูนตำบลหล่มอำเภอหล่มสักนะจังหวัดเพชรบูรณ์ใครที่อยากได้ผลผลิตผลผลิตเจ้าตัวเม็ดกับตัวน้ำก็ติดต่อพ่อเท่าได้ครับพ่อเบอร์พ่อเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
หนึ่งสามสี่เจ็ดสี่หกห้า
หนึ่งครับ โอเคฮะอยากได้ช้างคำตัวเม็ดแล้วก็ตัวน้ำติดต่อพ่อได้ฮะก็เบอร์นี้เลยคลิปนี้เป็นเจ้าของโหระพานะฮะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ช้างทองคำชนิดเม็ดและชนิดน้ำก็ตอบโจทย์เลยตอนนี้เขียวสดงดงามตามท้องเรื่องนะฮะคลิปนี้ก็ทิดยุ้ยก็ สวัสดีครับ